เป็นเรื่องร้อนมากในสัปดาห์ก่อนสำหรับตัวของเคอรี่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆนะฮะก็มี
อืม
กลุ่มผู้ถือหุ้น
ถือหุ้น
นะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเดิมหรือเปล่าผมไม่รู้เดี๋ยวให้พี่บอลเล่านะฮะ
อืม ค่ะ
เข้ามาซื้อหุ้นแล้วก็ตั้งโต๊ะทำ tender 5.50 บาท โอ้ดีใจกันหมดเลยตกลงจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอลวิเคราะห์ว่าอย่างไรฮะ
โอเค เดี๋ยวเล่าให้นักลงทุนเห็นภาพนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเคอรี่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่านักลงทุนไปเปิดดูนะครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ของเคอรี่ปัจจุบันนะครับ ก็คือ KLN นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ list อยู่ที่ตลาดฮ่องกงนะครับ เขาถือหุ้นอยู่ 52.1% นะครับ รองมาเป็น VGI นะครับ ประมาณสัก 15% นะครับ
ค่ะ
เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ บริษัท KLN นะครับ มีการประกาศจ่ายหุ้นปันผลนะครับ และเป็นหุ้นปันผลของ Kerry นะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นของตัวเอง
อืม
นะครับ ผลของไอ้ตัวการที่มีการจ่ายหุ้นปันผลนะครับ มันคือการที่ จะมีการเปลี่ยนมือผู้ถือหุ้นนะครับ จากบริษัท KLN นะครับ TS นะครับ จะไปเป็นไอ้ตัว SFTS นะครับแล้วก็มีผู้ถือหุ้นรายย่อยของ KLN นะครับ ถามว่าโครงสร้างมันจะเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เราเห็นว่าก่อนหน้านี้ 52.1% นะครับ SFTS ก็คือบริษัทแม่ของบริษัทKLN นะครับ จะมาถือหุ้นตรงกับ Kerry ที่ 26.8% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ถือหุ้นรายย่อยของ KLN จะถืออยู่ประมาณสัก 25.3 นะครับ รวมกันคือ 51.1 พอดีนะ ไอ้ตัวดีครับ
ตามภาพนี้
52.1 พอดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันจะเป็นประเด็นก็คือว่าSFTS นะครับ ดันมาถือหุ้นและมีสัดส่วนในการถือหุ้นเนี่ยเกิน 25% trigger เรื่องของการต้องทำ
อืม
tender offer นะครับ
ค่ะ
แต่ในไอ้จดหมายนะครับที่คุณแสบเปิดมานะครับ ไอ้ตัว Kerry ก็อธิบายให้ฟังว่า SF เนี่ยเขาไม่ได้มี intention เลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนเรื่องของdirection ของการทำธุรกิจของ Kerry นะครับ และก็ไม่มีแผนด้วยในการที่จะ delist ไอ้ตัว Kerry ออกจากตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นผลก็คือว่าเขาขอทำ
อืม
tender offer ไม่ใช่หุ้นทั้งหมดในตลาดนะ ที่อยู่ใน Kerry แต่ขอทำ tender offer สำหรับหุ้นที่ไปอยู่ในมือของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยของบริษัท KLN ที่ฮ่องกงนะครับ ก็คือไปขอ tender แค่ 3% นะครับแค่นั้นเองและไอการที่ tender เนี่ยขอ tender ที่ราคา 5.5 แปลว่าอะไรฮะแปลว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยของเคอรี่จะไม่สามารถที่จะทำ tender offer ครั้งนี้ที่ SF จะตั้งโต๊ะทำ tender ได้
อืม
นะครับชัดๆก็คือว่าไม่เกี่ยวกับผู้ถือหุ้นรายย่อยของเคอรี่เลยในรอบนี้นะครับเป็นเพียงแต่การ restructure ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเคอรี่แค่นั้นเอง
ครับผมเอานั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นคือไอโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นภาพได้
ค่ะ
มีทั้งนี่เลย VGI
อืม
ครับ
BTS ถูกไหมธนาคารกรุงเทพคุณทวีฉัตรจุฬางกูลแล้วก็มี
ครับ ใช่
พวก custodian ทั้งหลายแหละ
ครับผม
คือกลุ่มนี้ ขายไม่ได้เลยใช่ไหมฮะคือ 1อย่างเดียวที่จะเป็น tender offer
ไม่ได้ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
2ถึง 10หรือว่ามากกว่านั้นไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ อันนี้เดี๋ยวผม given ก่อนนะว่าไอ้คำว่าไม่ได้ของผมเนี่ยคือการที่ ทางตัว SFTS นะครับเขาขอกับทางตลาดว่าเขาขอทำ
ค่ะ
tender แบบมีเงื่อนไข
อืม
แค่ tender ไอ้ตัวผู้ถือหุ้น
ค่ะ
รายย่อยของ KLN ที่ฮ่องกงแค่นั้นเองนะครับแต่ตลาดจะยอมไม่ยอมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งและถ้าตลาดไม่ยอมจะเกิดอะไรขึ้นกับ
อืม ค่ะ
SFTS นะครับเขาอาจจะต้องทำ
อืม
tender ทั้งตลาดก็ได้
อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับแต่ไอ้เงื่อนไขเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทาง
ผม
SFTS เนี่ยเขาจะมองเรื่องของการที่ตลาดเนี่ยจะออกมาอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
อืมค่ะ
ครับผม นะฮะทีนี้คำถามFSTH ที่
เป็นใคร
คือว่ากันง่ายๆแหละก็คือตกกระไดพลอยโจร <laughs> หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะจากการที่ได้รับปันผลหุ้นคือเหมือนกับว่าไอตัว KLN ใช่ไหมแตกตัว
ครับ
KLTS มันแตกตัวออกมาเนี่ยก็คือไม่มีตัวนี้แล้วแล้วก็ไปอยู่ในรายย่อยทั้งหมดSFTH
ครับ
แล้วก็รายย่อยของ SFTH ของ KLN ผู้ผิดนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย มันจะสร้างให้เคอรี่เนี่ยมันดูโดดเด่นได้ไหมหรือยังไงฮะพี่ปฏิภาคฮะ
อืม โอเค เดี๋ยวเล่าให้คุณแสบกับคุณมนฟังแล้วก็นักลงทุนฟังนะครับว่าจริงๆแล้วตกลงใครใหญ่กว่ากันคำถามคุณแสบเหมือนถามว่าเฮ้ยตกลง SF เข้ามาถือเนี่ยตกลง SF มันเล็กกว่า
อืม
KLN หรือเปล่าเลยต้องมาบริหารในตัว
ค่ะ
Kerry คำตอบคือไม่นะฮะ SF นี่เขาเพิ่งเข้ามาถือหุ้นคือเขามาเพิ่งมา take over KLN เมื่อปีก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณแสบกับคุณมนจำได้
ค่ะ
อืม
SF คือบริษัทจากจีนนะครับทำเรื่องโลจิสติกนะครับครบวงจร นะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่า KLN เยอะมาก
อืม
นะครับ
อืม
แต่ไอตัว SF เมื่อก่อนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาถือตรงตัว Kerry นะครับให้บริษัทลูกอย่าง KLN เข้ามาถือ แต่รอบนี้เขาจะเข้ามาถือเองโดยตรงนะครับ มองในมุมบวกนะครับ ก็แปลว่าแม่เนี่ยจะลงมาเล่น เรื่องเกี่ยวกับ Operation ของบริษัทลูกละ โดยเฉพาะ Kerry ที่มันมีผลขาดทุนต่อเนื่องและยาวนานนะครับ
อืม
SF เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของไอ้ตัวเรื่องของIT นะครับทำเรื่องของ cost efficiency นะครับ operation leverage ไอ้ตัว เรื่องเกี่ยวกับ logistics ที่จีนนะครับเขาต้องการนำเรื่องของไอ้ตัว know how นะครับที่เขามีเป็นแบบระดับโลกเนี่ยเข้ามาช่วย Kerry นะครับเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นมุมบวกนะครับที่จะได้จากตัว SF แต่ถามว่ามันคือเรื่องใหม่หรือเปล่าเอาจริงๆแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใหม่นะครับปีที่แล้วนะครับตัว Kerry เนี่ยเคยบอกแล้วว่า SF เนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือตัว Kerry นะครับในการบริหารจัดการถ้าในแง่ของการบริหารจัดการเรื่อง route นะครับในการขนส่งนะครับให้มี efficiency มากขึ้นนะครับเอาระบบ IT เข้ามาช่วยเพื่อลดต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้น SF เข้ามาช่วยละ นะครับรอบนี้เข้ามาถือหุ้นตรง นะครับก็ลองดูว่า SF ในช่วงที่ผ่านมายังไม่เห็น track record ว่าช่วย Kerry ได้ขนาดไหนนะครับรอบนี้เข้ามาถือตรง ก็ลองดูสัก 2-3 ไตรมาสว่า จะเห็นภาพที่ Kerry เนี่ยมี cost ที่ลดลงนะครับจากการที่ SF หรือว่าบริษัทแม่เนี่ยเข้ามาช่วยหรือเปล่า อันนั้นคือสิ่งที่ตลาดเนี่ยมีความคาดหวังรอบนี้ว่า SF จะเข้ามาช่วยนะครับ ผมให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับคุณแสบคุณมนว่า เรื่องของไอ้ตัว game theory เนาะว่าตอนเนี้ย SF เขาบอกว่าเขาจะทำ tender ที่ 5.5 นะครับ สมมุติว่า ราคาหุ้น สมมุติว่าตลาดบอกว่าไม่ยอมนะครับ SF จะต้องทำ tender ไม่ใช่แค่ผู้ถือหุ้นรายย่อยของ KLN แต่ต้องทำ tender offer นะครับกับผู้ถือหุ้นทั้งหมด ของ Kerry นะครับก็จะไปรวม BGI BTS ด้วย แต่ราคาคือ 5.5 สมมุติว่าราคาตลาดวันนี้นะครับของ Kerry เนี่ย มันทะลุ 5.5 ไป ถามว่าใครจะทำ tender
น้อยแน่นอนไม่มีหรอกฮะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น game theory นะครับว่าในช่วงที่มันยังไม่ได้มีความชัดเจนแบบนี้ราคาหุ้นเคอรี่อาจจะไม่ได้ปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า 5.5 ครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะนะฮะเพราะไม่งั้นเขาก็ต้องหาเงินมาทีนี้คำถามพื้นฐานเป็นยังไงตกลงว่าเมื่อกี้ก็ฟังแล้วก็จะเข้ามาใช้เทคโนโลยีแหละช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพลดค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วมองยังไงมันจะกลับมาไหมมันจะ turn ไหมหรือจะยังไงต่อฮะพี่ บอล
ครับ อันเนี้ยอย่างที่เราบอกไปว่า SF ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือตัว Kerry เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วละแต่ยังไม่เห็นเรื่องของต้นทุนที่ลดลงแบบมีนัยยะนะครับมุมมองของเราก็คือว่าเราคิดว่าธุรกิจนี้แข่งขันกันแรงนะครับลดต้นทุนเนี่ยคงลดต้นทุนไปไม่ได้มากและคงลดต้นทุนจนทำให้ไอ้ตัว Kerry เนี่ยกลับมา turnaround จากติดลบมาเป็นบวกเนี่ยเราคิดว่ายากมาก นะครับปัจจุบันเนี่ยตัว
อืม
Kerry นะครับขาดทุนไตรมาสหนึ่งไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ในเลเวลระดับ700ถึง900ล้าน นะครับปีหนึ่งก็เกือบ 3-4 พันล้านนะครับสำหรับการขาดทุนนะครับถามว่าแค่ลดต้นทุนอย่างเดียวจะช่วยไหมเราคิดว่าไม่สามารถจะ turnaround ได้แน่นอนนะครับแต่สิ่งจริงที่เราให้นักลงทุนดูว่ามันจะเป็น benchmark ว่ามันจะ turnaround Kerry ได้ยังไงเนี่ยเราอยากให้ไปดูบริษัทที่เขาเป็นคู่แข่งอย่างไอ้ตัว Flash นะครับถามว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
Flash แค่ทำธุรกิจเรื่องของการขนส่งอย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ย Flash เนี่ย diversify ตัวเองไปเรียบร้อยนะครับไปทำเรื่องของการขายของนะครับผ่าน TikTok นะครับมีเรื่องของการบริหารจัดการตัวคลังสินค้าให้ลูกค้าด้วยปัจจุบันนะครับอันนี้ quote ของผู้บริหาร Flash นะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขากำไรแล้ว
อืม
นะครับผม imply นะครับว่า
อืม
Kerry ถ้าไม่เปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจทำแค่ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง เราคิดว่าโอกาสจะ turnaround แทบไม่มี
อืม
นะครับก็ต้องรอดูแค่เรื่องของการจะเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจหรือเปล่าถ้าทำแบบนี้แค่ลดต้นทุนเราคิดว่าไม่
อืม
turnaround
ครับครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าเขาจะ
ค่ะ อืม
ครับผม
เปลี่ยนโครงสร้างไหมถ้าเปลี่ยนโครงสร้างมารับทำนู่นทำนี่ทำนั่นโดยใช้สาขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็มีโอกาสในการกลับคืนมาพี่บอลทำ
ถูกครับ
projection กับเคอรี่ไว้ยังไงบ้างเนี่ย
ครับผมด้วยสภาพการแข่งขันแบบนี้นะครับแล้ว Flash เนี่ยยังไม่มีแนวโน้มที่จะถอยเรื่องของการแข่งขันเนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้ Flash ซึ่งเป็นคู่แข่งหลักจริงๆของตัว Kerry เนี่ยเขามองธุรกิจขนส่งเนี่ยมันเป็น backbone หรือว่าเป็น cost center ของเขาไปเรียบร้อยละ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ธุรกิจอื่นเขากำไรนะครับเขาเอาไอ้ cash flow ต่างๆเนี่ยมาหล่อเลี้ยงธุรกิจที่เป็น backbone ก็คือการขนส่งของเขานะครับต่อให้เขาจะขาดทุนแต่ทำให้ธุรกิจอื่นเนี่ยมันไปได้เนี่ยเขามองว่า portfolio เขาเนี่ยยังเป็นบวกอยู่นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า
ค่ะ
Kerry นะครับจะบอกว่าการแข่งขันลดลงในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ายากละการแข่งขันราคายังเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือว่า
อืม
บริษัทลูกค้านะครับที่เราเห็นปัจจุบันเริ่มมีปัญหานะครับลูกค้ารายใหญ่1รายคือ Lazada ถ้าเกิดว่าคุณมนคุณแสบตามข่าวนะครับ
ลดคน
เริ่มจะบอกว่าจะมีการลด
ครับ
จำนวนพนักงาน 30% ในเมืองไทย
อืม
ซึ่งผมว่าไม่แปลกนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยช้อปปิ้งผ่าน
ค่ะ
Shopee Lazada
ค่ะ
ถามว่าวันที่เราเกิดโควิดเราช็อปด้วย transaction เท่าไหร่ ปัจจุบันเราช็อปผ่าน Lazada Shopee ด้วย transaction เท่าไหร่นะครับ ผมเอาตัวผมเป็นบรรทัดฐานก็ได้นะครับ ตอนช่วงโควิดเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะเราก็ช็อปอะไรไปเรื่อยเปื่อย รวมถึง Lazada กับ Shopee ด้วย แต่ปัจจุบันเนี่ยผมแทบจะไม่เคยซื้อของเลยผ่าน Lazada เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่
อืม
transaction ของ Lazada จะหดตัวแบบรุนแรงนะครับ
ค่ะ
นั่นแปลว่าลูกค้าของตัว Kerry นะครับ ก็จะหายไปอีก ราคาก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว ตานี้เป็นเรื่องของ quantity ก็คือเรื่องของการขนส่งก็หดตัวลงมาอีก
ปริมาณ
เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างเหนื่อยจริงๆสำหรับกลุ่มขนส่งครับ
ค่ะอืม
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นให้ราคาเป้าหมายไว้เท่าไหร่แนะนำนักลงทุนยังไงดีขึ้นมาขนาดนี้แล้วเชิญฮะ
ครับ โอเค ตอนนี้ผมให้ราคา 4.80 บาทนะครับก่อนหน้านี้ที่ยังมีข่าวเนี่ย
อืม
ราคามันอยู่ใกล้เคียงกับราคา target price ผม แต่พอมีข่าวมานะครับ ทั้งในเรื่องของการทำ tender offer
อืม
นะครับ ทั้งในเรื่องของการที่SF จะเข้ามา turn around ตัว Kerry ราคาขึ้นไปนะครับ แล้วก็เกิน 5.50 บาทของราคาที่ไอตัว Kerry โทษทีฮะ SF จะมาทำ tender offer สำหรับผู้ถือหุ้นรายย่อยของ KLN ด้วยนะครับ เรามองว่าถ้าราคาขึ้นไปเยอะมากๆนะครับ เป็นโอกาสเลยสำหรับนักลงทุนนะครับ ที่จะขายหุ้น Kerry ไม่มีช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมเท่านี้อีกละในการที่จะขายนะครับ ในมุมมองของผมเพราะว่าผมคิดว่า Operation ถ้าจะ turnaround ก็ไม่ turnaround ที่จะมาเป็นบวกแน่ๆ plus เราไม่รู้เลยว่านานแค่ไหนในการที่ SF จะเข้ามา turnaround ตัว Kerry นะครับ เพราะฉะนั้นราคาขึ้นมารองรับเหตุการณ์ในอนาคต ซึ่งไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่นะครับ เรียบร้อยแล้วโอกาสของนักลงทุนอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ค่ะ
ครับผมโอกาสขายนะ
อืมโอ้ ค่ะ
อ่ะวันนี้
ครับโอกาสครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับพี่บอลครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณมนต์สวัสดีครับคุณแสบสวัสดี
ค่ะ
ครับผม
ครับนักลงทุน